หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด จากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด กับศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ดึงดูดบ่อเกิด เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ประกอบธาตุ เป็นโครงสร้าง ของท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ ใหม่ๆไม่ซ้ำ เป็นการ เกิดขึ้นของทั้งส่วนละเอียด ส่วนหยาบ ที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน ทั้งส่วนละเอียด ส่วนหยาบ เกิดการไหลเวียน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งตำแหน่งละเอียดสุด ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไหลเวียนไปยัง ส่วนธาตุ ทั้งส่วนละเอียด ส่วนหยาบ ที่เป็นร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์ ที่มีธาตุ ส่วนที่หยาบ การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกของธรรม แต่ละธรรม ทำให้เกิดการ ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมแต่ละธรรม ทั้งส่วนละเอียดส่วนหยาบ เชื่อมโยง ถึงกันทั้งหมด เชื่อมโยง ส่วนละเอียด ส่วนหยาบอยู่ตลอดเวลา ส่วนละเอียด เชื่อมโยงกับส่วนหยาบ ส่วนหยาบเชื่อมโยงกับส่วนละเอียด ส่วนละเอียดส่วนหยาบ ดำเนินไปตาม การทำหยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกของธรรมแต่ละธรรม ทำให้การรวบรวมรักษา ธรรมแต่ละธรรม ที่ได้จาก การปรับปรุงธรรมทุกธรรม ให้เกิดเป็นธรรมของตนเอง ธรรม แต่ละธรรมเป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด มีความละเอียด มากกว่า ธาตุ ธาตุที่เป็นธาตุดินน้ำไฟ ลม อากาศธาตุ วิญญาณธาตุ มีความละเอียดน้อยกว่าธรรม ธรรม เดินทางรุกเข้าหา ธรรมแต่ละธรรม เดินทางไปตามส่วนของธาตุ นิพพานธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ส่วนของ ธาตุ เป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุ แบบไม่มีวิญญาณธาตุ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน เพื่อให้ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียน เดินทาง เพื่อรุกเข้าหาธรรมทั้งหมด ธรรมทั้งหมด เดินทาง ไปตามส่วนที่เป็นธาตุ เพื่อรุกเข้าหาธรรมแต่ละธรรม ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ที่ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคอง เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ไหลเวียนให้กับ ธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อลุกเข้าหาธรรมทุกธรรม เพื่อการดึงดูดบอกเกิด ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดขึ้นใหม่ๆไม่ซ้ำ เพื่อการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำกิเลส หลอกลวงบิดเบือนยั่วยวน เล่ห์เหลี่ยม ให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ให้ทำกิเลส เดินทางไหลเวียน เพื่อรุกเข้าหาธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดึงดูดบอกเกิด ธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นธรรมกิเลส เกิดขึ้นจาก การ บังคับควบคุมสั่งการ เลี้ยงรักษา สร้างประคับประคอง ท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อยู่ในอำนาจ ของธรรมกิเลสให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน ให้ธรรม กิเลส รุกเข้าหาธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเปลี่ยนให้เป็นกิเลสใหม่ๆ เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส การไหลเวียน ของแต่ละธรรม ที่อยู่ใน ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดขึ้นจาก ธรรมแต่ละธรรม สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคอง ดูแล ท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้ธรรมแต่ละธรรม ใช้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน ให้กับธรรมแต่ละธรรมการไหลเวียน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเส้นทาง เป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้กับบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดขึ้นได้จาก การสร้าง เลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ หล่อเลี้ยงประคับประคองดูแล ให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ เป็นเส้นทาง เป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ไหลเวียน ให้กับ ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ มีจำนวน ปริมาณ ที่มากกว่า ธรรมกิเลส สามารถ ทำให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเส้นทาง เป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้มากกว่า ธรรมกิเลส ที่บังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา ประคับประคอง ดูแล หล่อเลี้ยง ให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้กับธรรมกิเลส ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จะยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง ในธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นจากการสร้าง เลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแล จากบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อไม่ให้ ทำกิเลส ใช้เป็นเส้นทาง เป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กับธรรมกิเลส บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแล นิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำรง ชีวิต เป็นยังอยู่ มีตัวตน เที่ยงแท้ ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ไม่ให้ ถูกธรรม อื่นที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยึดธรรมยึดธาตุ ไปเป็นของธรรมอื่น ที่เกิดจากการทำหน้าที่ งานอาชีพ ที่แท้จริงของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ ทำ หยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมทุกธรรม ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุเกิดเป็นส่วน ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นแผนผัง สำเร็จ เวลา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ หล่อเลี้ยง ประคับประคอง ดูแลตรวจตรานิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มีตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ดูแลประคับประคองตัวเองได้ พึ่งพาอาศัยตัวเอง ให้รับ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงอยู่อย่างเป็นปกติ สุข ความเป็นยังอยู่ ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม อยู่กันเป็นพี่น้อง ไม่ให้กิเลส ล่อลวง หลอกให้เป็น ศัตรู หลอกให้เป็นคู่กรรมคู่เวร หลอกให้เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ หลอกให้เป็นทาสรับใช้กิเลส หลอกให้รับ ทำกิเลส หลอกให้รวบรวมรักษากิเลส กิเลสปิดบัง เพื่อไม่ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สามารถ เปลี่ยนธรรมกิเลส ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ โดยกิเลส ปรับปรุงความละเอียด อยู่ตลอดเวลา เพื่อไม่ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปลี่ยน ไปเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปรับปรุงความละเอียด อยู่ตลอด จากการสังเกต ธรรมทุกธรรม ที่ปรับปรุงความละเอียด ของตนเองอยู่ตลอด ทำทุกธรรม เป็นประโยชน์ต่อบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร วิกฤตอุปสรรค ปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เกิดขึ้นจากธรรมกิเลส เป็นประโยชน์ ต่อธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อนำมาปรับปรุง สร้างความละเอียด ผ่องใส ให้กับบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำพวกเรา อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียว กับศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน เพื่อการเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ธรรมทุกธรรม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นเจ้าของที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ไปพร้อมๆกัน ตลอดที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร